ครับผมนกวันนี้ผมจะมาล่าค่าหัวในแมปสนามรบที่แข็งแกร่งกันนะ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาเล่นตัวอะไรก็ไม่รู้ที่มันถือดาบเป็นตัวเติมมั้งครับ งั้น เราจะตายหรือเราจะได้ค่าหัว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไปดูอย่าลืมเป็นกำลังใจให้นุ๊กฆ่าคุณได้ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้ว ก็ไปดูกันเลย โอ้โหกินน้ำชิวเลยกินด้วยเฮ้ย นายเขาห้ามใช้อันนี้ใช่ปะ โอ้เขาไม่สนใจเราเสียใจ อย่างนี้ เฮ้ยรัดคิวเลย รัดคิวเลย เป็นไงนุ่มนิสัยดีสารัดคิว เป็นไงนุ่มรัดคิวอีกหนึ่ง เกรียม มาอยู่ใกล้ๆพอดี เดี๋ยวได้รู้กัน โอ้ยทำไมมันอะไรอย่างงี้ จับ มันแหลกอ่ะ ไอ้คนบนฟ้าเห็นใจกันหน่อยดิวะ เห็นใจคนเครื่องค้างด้วยโอ้โหดู โอ้โหเข้าเซลล์เลือดเลย หาเซลล์เลือดด้วย ไม่เดียวเองไม่ตายไงประเด็นไอเราก็หลอกก็ไม่ตายอีกแล้ว เนี่ยว้าวุ่นเลย ทั้งหลอกทั้งไม่ตาย ยังไงว้าวุ่นเลย ขอขึ้นที่สูงก่อนมันเปิดอันตียอมไม่ได้ ไอเราก็มีความเอ้ยมันอีกแล้วจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม ได้ เดี๋ยวพี่จะพาน้องไปส่งเคราะห์ โอ้โหเราจะส่งพ่อก่อนนะดีเนี่ย ปิวน้องแมปอ่ะ เกิดมาเพราะความหล่อเท่ที่มีอยู่ในใจฉันเป็นอะไรกันวะโอ้โหตัวแตกเลย โอ้โหเห็นใจคนบ้างวะเครื่องมันก็ค้างๆกันอยู่ พุ่งไปตัดฟุบฝ่าคน เฮ้ยไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ แกไม่รอดแน่
แกไม่รอดแน่
ฟุบฟุบฟิวฟุบถอยมา เฮ้ยมัน จุกกลัว ดาบก็ดาบดิวะเราก็ดาบเหมือนกันเฮ้ยมันไม่ใช่ดาบอีกเดียวมันโปครับทุกคนมันโป โอ้จุ๊บจุ๊บจุ๊บซิกแซกไอเราของตึงซะด้วยเราก็ต้องตึงซะหน่อย ของเล่นมันตึงเว้ยเราแต่หนูไม่ตึง ควันเลยพุ่งเข้าไปหนึ่ง ตอนนี้หนูได้ตีแล้ว บอกเลย ไม่มีเหลือ เราเนี่ยไม่มีเหลือ เราจะตายก่อนไหมเนี่ย ฟิวหูอย่างที่ โอ้ย ฟันฟันฟันเคาน์เตอร์เลย เอ้ย เราจะตายแทนมันนะเนี่ย ให้มันได้รู้ดาบใครมันตึงกว่ากันโอ้ยทำไมแหลกๆโอ้ยอันนี้คิดไปเองหรือมันแหลก คิดไปเองหรือมันแหลกจริง เฮ้ย จะตายแล้วไม่นะ ไม่นะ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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ฟัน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 
ไปคุยกับลากมะม่วง
ไม่เราเพเลยไงอ่ะ นี่ ครับ ฮิโนคามิคางูระ อุ้ย ฮิโนคามิคางูระ พระอาทิตย์ตก เยอะ อะไรไม่รู้โหแหลก ฟันเลยไม่มีใครโดน อย่างนี้ต้องทางนี้แล้วล่ะ ไม่มีอีก ปึ้ง เซลล์เม็ดเลือดแล้วก็ฟันเซลล์เลยเฮ้ยระเบิด ระเบิดกระเจิดกระจึง เฮ้ยเราจะไม่นะ กำลังจะมาแล้ว เออฮะไปแล้วหมดแล้วผมขอโทษพี่ผมขอโทษ พี่ผมขอโทษพี่ผมขอโทษนะผมขอโทษนะ ผมขอโทษนะผมไม่ได้ตั้งใจ ผมก็บอกอยู่ว่าผมขอโทษพี่ผมฟังหรือเปล่า ลืมไปมาคุยกันในเกมไม่ได้ ฟันจับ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 เอ้ย body block มาเลย ไม่ เออเอ้ย ฟันฉับเลย เอ้ยมาไงวะน่ะ ถอยเลยแล้วก็ฟันจับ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 แล้วพุ่งเข้าไปปัดอีโม เก็บหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยมันหลอกผมมันหลอกผม ไอ้เอ้ยโอ้ยคนแหลก ตาลัง ไม่ยังไม่โดนดู skill เลยวะ มา skill นี่แหละก็โดน ทุกคนก็ต้องรำคาญนิดนึงนะครับ skill ตรงไอ้ที่เดินมันน่ารำคาญนิดนึงไม่เป็นไรแหละมั้ง ทุกคนก็น่าจะมองได้แหละเพื่อ แต่หนูคนนี้มันไม่ตายหนูคนนี้มันเหลือเชื่อ
เยาวชนมีปัญหาครับ ส่งฮอนฟุตตี้ไป
ครับ ใครที่ชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และเอ้ยอย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวผมลืมไปอะไรไปอ่ะเปล่านะ ใช่ทุกคนอย่าลืมซื้อสติกเกอร์ลายเบคอนด้วยนะ ตอนนี้มีลายเบคอนอันมาใหม่ ตอนแรกมีนุมีเบคอนเดี๋ยวเราจะทำเฟรนช์ฟรายอันต่อไป ก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ได้นานแค่ไหน ว่าเราช่องเราจะมีผู้ติดตามถึงเท่าไหร่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อผมจะไปสู่100,000 sub ซึ่งตอนนี้ก็แค่300อะนะ ก็ บิด